เฮ้ย ฉันว่าตอนนี้นายควรเอาแว่นถอดได้แล้วนะ ฉันว่าแสงแดดมันจ้าเกินไป ฉันไม่หรอกนะ มันเท่สำหรับฉันนะฉันว่านายควรถอดออกมากกว่า นี่แคทแนปเปิดประตูให้เราหน่อยได้ไหมสวัสดี พวกนายมากันแล้วเหรอ แต่ว่าทำไมนายใส่แว่นน่ะ <laughs> ฉันไม่รู้แต่ฉันจะเข้าไปอ่านหนังสือนี่ ได้ไหม ฮะ ได้สิ เข้ามาเลย แต่ว่าแคทนั้นเป็นแปลกๆอะไรก็ไม่รู้อะไปดูเอาสิ แมวเฮ้อฉันว่าเขาแปลกๆตั้งแต่พวกเรามาที่นี่แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็เนาะฉันกินอย่างนี้เหมือนกัน ปรับเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าปลอกคอเขาเรืองไม่เรืองแสง เขาก็จะกลายเป็นสัตว์ธรรมดาใช่ไหม ถ้างั้นพวกเราก็น่าจะกลายเป็นด้วยถ้าของพวกเราไม่เรืองแสงอะฉันว่าเขาน่ารักดีนะเฮ้ยทำไมความเป็นผู้นำของนายไม่เกิดขึ้นตอนนี้ ฉันขอโทษนะแต่ว่าฉัน <laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันจะเป็นผู้นำอีกรอบนึง และพวกนายมาช่วยกัน ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันคือเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าพวกเราต้องช่วยแคทแนปฉันจะอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะ เมื่อไหร่ฉันจะได้อ่านเนี่ย ฮะ แต่ฉันอยากกินแอปเปิล550 บาท นะน่ารักอ่ะทิ้งไปเถอะนะ เงินด้วยนะ โอ้ย ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องแคทแนปฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าไม่ อย่านะแคทแนปเป็นของฉัน ฉันต่างหากของฉัน ของฉันเออน่ารัก อีกแล้วนะเนี่ย ไปบ้านของฉันกัน มาเร็ว กระโดดมาเร็ว อย่า อย่าไปนะแคทแนปฉันจะทำยังไงดี โอ้แคทแนป แคทแนปฉันว่าแคทแนปดูแปลกไป ต้องตกแต่งด้วยดอกไม้นี่ แล้วนะ แต่ฉันว่าไม่น่าเหมาะสมเหมียว ฉันทำไมดอกไม้ของฉัน น้ำลายแมวว้า โอเคเค้กแย่ฉันจะกินให้หมดละ ฮะแคทแนปนี่กินไหม โอ้ เค้กของฉัน ไม่ นี่เอาปะสิ่งนี้นายต้องชอบมันแน่ ฉันไม่ชอบ เอ้ย นอน อยู่ดีๆแคทแนปฉันจะเป่าขนแก แคทแนปอ้วนปุ๋งมาก <laughs> แคทแนป ฉันไม่ใช่เว้ย แคทแนปดูน่ารักจังอ้าย ฮะฉันขอโทษ ฮะ ไม่ ฉันขอโทษนะ ฮะฉันว่า ฉัน โดนฟ้าผ่าใส่ ปลอกคอของฉัน และฉันเลยเป็นอย่างนั้นฉันไม่รู้เหมือนกันจะกลับมาได้ยังไง ฉันขอบคุณมากนะสำหรับเรื่องที่ทำกับฉันฉันเกลียดพวกนาย พวกนายอย่ามาที่บ้านฉันอีกนะ ฉันขอร้องนายละ เธอหน้า ไม่เป็นไรหรอก บาดแผลนี่นะ มันไม่ค่อยเจ็บเลย ฉันว่าพวกนายรักกันนะ เนี่ย เออจบแล้วบ๊ายบาย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าบ๊ายบายนะ <laughs>